สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำคมขำขัน กับผมธีรยุทธ์ วันนี้ผมมี แปด ข้อคิดเตือนใจที่เรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังแบบไม่ธรรมดา ในโลกที่หมุนเร็ว มีเรื่องให้คิดเยอะ เรายิ่งต้องมีข้อคิดที่ช่วยให้หัวใจมั่นคง หัวข้อของเราคือ แปด ข้อคิดเตือนใจ เรียบง่ายแต่ทรงพลัง หนึ่ง อย่าเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับใคร ทุกคนมีเวลาและเส้นทางของตัวเอง วันนี้เขาอาจดูสำเร็จ แต่คุณก็มีสิ่งที่เขาไม่มี เตือนใจเสมอ ชีวิตเราไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเดินทางของตัวเอง สอง ความสงบในใจสำคัญกว่าคำอธิบายใดๆ บางเรื่องไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องชนะ ไม่ต้องเคลียร์ให้ใครเข้าใจ แค่ใจเรานิ่งก็พอแล้วครับ เพราะสุดท้ายคนที่เข้าใจเราที่สุดก็คือตัวเราเอง สาม ถ้าไม่เริ่มตอนนี้จะไม่มีวันพร้อมจริงๆ แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่คือสิ่งที่เราสร้างได้จากการเริ่มทำ ลงมือเลย แม้จะยังไม่สมบูรณ์ เพราะการเริ่มคือจุดเปลี่ยนทุกอย่าง สี่ บางครั้งการนิ่งเฉยคือการตอบโต้ที่ดีที่สุด ไม่ใช่ทุกคำพูดต้องตอบ ไม่ใช่ทุกคนต้องเข้าใจ เงียบอย่างมีพลัง ดีกว่าตอบกลับด้วยอารมณ์ ห้า คนที่รักเราจริงจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามตลอดเวลา ความสัมพันธ์ที่ดีเท่ากับไม่เหนื่อยเกินไป ถ้าอยู่กับใครแล้วคุณไม่เป็นตัวเอง อาจต้องกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น หก ความสุขอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เรามักมองข้าม กาแฟแก้วเดิม แสงแดดเบาๆ เสียงหัวเราะของใครบางคน ถ้ามัวแต่วิ่งหาความสุขใหญ่ๆ คุณอาจพลาดความสุขจริงๆ ที่อยู่ใกล้ตัว เจ็ด อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยมีความสุข ชีวิตไม่เคยสมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถมีความสุขได้ แม้ทุกอย่างยังไม่ลงตัว ความสุขเริ่มจากใจ ไม่ใช่จากสถานการณ์ แปด ทุกคนต่างมีวันที่ยาก แค่บางคนยิ้มเก่งกว่าเท่านั้น อย่าหลงคิดว่าคนที่ดูเข้มแข็ง เท่ากับไม่มีปัญหา บางครั้งรอยยิ้มคือการต่อสู้ของคนที่เจ็บปวดที่สุด สรุปเลยครับ แปด ข้อคิดนี้แม้ดูเรียบง่าย แต่ถ้าคุณใช้มันทุกวัน ใจคุณจะนิ่งกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิม และพร้อมรับมือกับโลกที่ซับซ้อนมากขึ้นแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องคำคมขำขัน เพื่อข้อคิดดีๆ ที่จะทำให้คุณขำได้ คิดเป็น และมีพลังใจทุกวันครับ